โอ้โห สวัสดีคนด้วยนะครับ ผมลีโออาทิตย์นะฮะ วันนี้ เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้มาพบปะกับทุกคนในที่นี่นะครับ มีทั้งแฟนคลับที่พบหน้าพบตาคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็ใครเคยเจอผมครั้งแรกบ้าง ขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะ ส่วนมากผมไม่เชื่อฝั่งนี้ผมไม่เชื่อ ฝั่งนี้ผมเชื่อฝั่งนี้มากกว่าอ่ะเพิ่งเคยเจอครั้งแรกใช่ไหมฮะ สองครั้งอ่าครั้งแรกที่ไหนครับ อ๋อบำเพ็ญเหนือใช่ไหมอ๋ออยู่นู่นเลยนะนะครับ อ่ะวันนี้ดีใจเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นพบปะครั้งแรก และก็จะมีครั้งต่อไปไหมฮะ มีนะ ฝั่งนู้นมีครั้งต่อไปไหมครับ ไม่มีแล้วใช่ไหมผมไม่คุยกับฝั่งนี้ละ <laughs> น่ารักหยอกเล่นนะครับผมอ่ะ วันนี้ครับถือว่า ฝนฟ้าคะนองอยู่ในช่วงหน้าฝนแล้วกันนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอย่าให้เจ็บป่วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นเหมือนผมนะฮะ <laughs> นะฮะวันนี้เราสู้ไปด้วยกัน นะครับจบจากผมไปยังมีความสนุกจากพี่ตรีอยู่นะครับพี่ชายนะฮะ อ่ะ ตอนนี้สนุกกับน้องลีโอต่อยาวๆเลยครับเพราะว่าฝนฝนจะตกตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับปักตะไคร้ไว้แล้วไม่ตกหรอกนะฮะ นะฮะมามาจากเพลงต่อไปครับ ใครนั่งอยู่ตบมือพร้อมกันใครยืนอยู่ลุกขึ้นมารำมาฟ้อนนะจ๊ะ เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน มองไม่อิ่มในตาโสภามันดังจันทอง ไปไหนเห็นใครยืนจ้องอาจเดินแทบตกท้องร่องโมแต่มองละของในร่มผ้าเอ้ยชอ ลำยองลงนั้นหน้าทองหลวงพ่อไหนมาสวยขาดบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวานพร้อมกันเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน รำวงหน้าเวทีพร้อมกัน อ่ะ งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่อขอบคุณครับอย่างเนี้ยเราต้องมีแฟนหล่อ พี่เองต่ำเหมือนตอหม้อคุณไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยชอเอาไปเร็วรักท ข้างเดียวมือข้าวเหนียวขาดไฟสวยขาดบาดใจดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานขอบคุณครับเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้ละสวยกว่า เมื่อวานขอบคุณครับ งามจนแย่งกันมองเหมือนเอาทองมาหุ้มมาห่อ อย่างเงี้ยเราต้องมีแฟนหล่อพี่เองละตำเหมือนตอหม้อคุณไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยทอเอาไปเรียวรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวขาดไฟสวยขาด บาดใจอะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวานพบกันเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีข้างหน้าพบกันแต่วันนี้ เมื่อวาน แต่วันนี้ สุดยอด ขอบคุณครับต่อเลยฮะ ต่อเลยจ้ะ